แต่นี่ รอหมูมันจะเหนียวอ่ะไม่ได้ต้มหมูไว้ก่อนด้วย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับตี 4วันนี้ มาหาเจ๊อ๊อดจะมาดูเมนู ตุ๋นกะหล่ำปีเหรอ
ใช่
ตุ๋นแล้วไม่ใส่น้ำมันนะ
ต้องทอดกะหล่ำก่อน
อ๋อต้องทอดกะหล่ำก่อน
ใช่
อันนี้ทำแบบสูตรเจ
สูตรเจใช่
แต่เราไม่ได้เจวันนี้เราใส่หมูด้วย
เราไม่เจ ไม่เจเราไม่เจ
มาทอดกะหล่ำก่อนแต่เดี๋ยวเห็นเลยขาวๆแวบๆมาดูนี่เพื่อนๆอร่อยมากนะ
ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะเหมือนเจ๊อ๊อดเลย
ตัวเจ๊อ๊อดบอกขาวเหมือนตัวเจ๊อ๊อด ธรรมดาผมอาจจะชอบทานแตงโมผมชอบทานอะไรหวานๆชื่นใจ
<laughs>
แล้วก็ไม่ค่อยทานพวกแตงไทยพวกเมลอนอะไรเนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันบางทีเจอไปแล้วเจอจืดๆ แต่ว่าอันนี้อะไรไข่มุกนะเขาเรียกว่าอะไรไข่มุกนะ
ไข่มุก
มันคืออะไรมันคือเมลอนหรือมันคือแคนตาลูป
มันตระกูลเดียวกับแคนตาลูปแต่ว่าเขา
เขาเรียกว่าแคนตาลูปไข่มุก
เรียกไข่มุกพันไข่มุก
นี่อร่อยมากแล้วก็รสไม่หวานจัดแต่ว่าใช่
หวานกรอบหวานกรอบกว่าอร่อยกว่าแคนตาลูป
มาหาซื้อได้แล้วก็พอมีของดีอะไรเนี้ย คนขายเขาจะบอกเจ๊อ๊อดก่อนเลยมีของสวยเอาไหมเจ๊อ๊อดก็จะเอา
ใช่ ไม่งั้นออสไม่เอาเลยนะ
คัดหัวพุงหัวมันมา
ใช่
นี่อ่ะตอนนี้กันน้ำมัน
สับปะรดก็เริ่มดีละสับปะรดก็เร
เริ่มิ่มาละ
มหวานแล้วใช่
กระเทียมลงใช่ไหมฮะหอมพอกระเทียมหอม
ใช่ เราก็ใส่พวกนี้เลยลงไปทอด
ใส่นี่ลงไป ทอดเลย
ล้างไว้ ให้สะเด็ดน้ำอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันกระเด็น
ไม่งั้นกระเด็น นี่แสดงว่าเสด็จจริงๆเนี่ย
ใช่มาถึงก็ล้างไว้ก่อนเลย
ไม่มีกระเด็นเลย แล้ววิธีเลือกเจ๊อ๊อดบอกว่าจะเอาหัวหนักๆแน่นๆหนักๆแน่น
ใช่แน่นๆแบบเนี้ย หนักแน่นอ่ะหนักแน่นอ่ะ
ๆเพราะว่าบางที เมนูครูตั๊กอ่ะเขาจะเป็นเมนูผัด เขาก็จะใช้ผมให้ไปเอา
อ๋อ
หัวที่เบาๆ
ว่าผัดใช่ผัดต้องเบานะไม่งั้นมันแข็งเวลาผัดออกมาแล้วมันจะแข็ง
ใช่ ครูตั๊กบอกไปเอาหัวเบาๆผมก็เคยทำตุ๋นอย่างเงี้ย เคยทำอยากกินก็ทำเองตุ๋นเอง ก็เอาหัวเบาปรากฏว่ามันไม่มาเป็นลูกเลยมัน <laughs> หลุด
หลุดใช่
มันหลุดหมด มันก็
เวลาทำกับข้าวก็ต้องรู้วัตถุดิบด้วยนะไม่ใช่ว่าโอ้ย
ใช่ นี่พอดูแล้วแน่นเลยเนี่ย
ซื้อกะหล่ำก็เป็นหัวเป็นอะไรไปอย่างนั้นมันต้องดู
แล้วก็หั่นแกนเกินอยู่หมดใช่ไหม
อยู่หมดใช่เดี๋ยวเราตุ๋นมันก็นิ่มหมดแล้วแหละ
แกนเกินอยู่หมด นั่นไงผมไม่รู้ไงผมทำเองไง
ไม่ต้องเอาแกนออก
เอาแกนออกแล้วหัวเบา มันเป็นชิ้น เรียบร้อยเลย
มันบานมันหลุดหมดเลยฮะ
หลุดหมดเลย เป็นจับฉ่ายเลย
<laughs>
อย่างวันนี้ทีแรกเจ๊อ๊อดก็จะทำจับฉ่ายเนาะแต่บอกว่าผมมาบอกว่าอยากกินเมนูอยากดู
ใช่
อยากกินเมนูนี้เลยเปลี่ยน แต่เดี๋ยวก็จะเนี่ยจะได้ทำบ่อยเนี่ย
<laughs>
มีกี่เมนูที่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้ทำพอหลังจากออกคลิป
นี่ พออาจารย์โทรมาปุ๊บอ๊อดโทรไปเลยนะที่ลูกแบบแม่ค้าที่เขา
ขาย
ขาย
มีไหม
ผักเลยเอาได้ก็โอเคเลยอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีเราสั่งแล้วไม่มีอะไรไม่สั่งล่วงหน้าก็ไม่ได้
อืม มีเมนูอะไรไหมหลังจากที่ผมมาถ่ายที่ว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยได้ทำอ่ะแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นทำอยู่เรื่อยๆผักกาดดองผัดไข่
ก็ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ทำบ่อยฮะ
เรื่องของเรื่องไม่มีเวลาหั่น
ไม่มีเวลาหั่น
มันต้องหั่นเองอะแต่หั่นสำเร็จมาก็ใช้ไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ดีไม่ดี แต่ทำก็ขายดี
ดี
เห็นไหม
คนก็เวลานั้นเจ๊อ๊อดไม่ทำไอ้นั่นเหรอไม่ทำไอ้นี่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้เอาเราก็ทำไปนะ
แล้วมี
แต่เมนูที่ขายดีคือแกงลูกชิ้นปลากรายฟักนี่
ใช้ อืม
แล้วก็พะแนงหมู ต้มแซ่บขาหมู
อืม
วันเสาร์อะต้มแซ่บขาหมูอีก
แล้ววันนั้นอะไรผัดฉ่าขาหมูคนก็ถามหาเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ว่าหั่นอีกอะเจ๊อ๊อดแล้วพอหั่นได้
แบบ เวลา เสียเวลามาก
<laughs> มันเสียเวลาพักผ่อน อยากกินอร่อยก็ต้องมาช่วยเจ๊อ๊อดหั่นแล้วกัน
เนี่ย เอามา ทอดผัดให้มันแบบว่าให้มันสะดุ้งไฟอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม ใช่
แล้วมันจะอร่อยกว่ากันเยอะ
เจ๊อ๊อดได้เปรียบมันมีกระทะใหญ่
บอก FC นะใครต้องการขายกระทะใหญ่กันนี้นะ
อืมบอกหน่อย
นึก ใช่
FC คนไหนขายกระทะ
จะซื้อต่อ จะซื้อต่อ
เออ
มีคนอยู่ที่ถึงไหนอะบางซื่อบางอะไรเขาเคยทำอาหารขายเขาบอกเขามีโอ้ยเขาบอกเขาจะมาให้ แล้วตัวเขาก็อายุเยอะแล้วเขาจะมายังไงเราจะไปยังไงก็บอกโอ้ไม่ต้องหรอกพี่
อืม
เขาบอกเขาชอบใจเวลาทำ
อย่างนั้นนะยิ่งอร่อยนะเราได้กระทะที่ผ่านศึกมาแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ดีกว่า
ไม่เจ๊อ๊อดไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าขี้เหนียวจะซื้อของเก่า
ใหม่ๆไม่ชอบนะ ใหม่ๆไม่ชอบนะ
ใช่ มันต้องกระทะผ่านศึกนี่แหละ
ใช่
ทำกับข้าวถึงมันถึงจะอร่อย
แล้วมันจะไม่ติดกระทะไม่อะไรเนี่ยเรามาใช้โอ้โหนานแล้วก็ยังติดกระทะ
ใช่
แล้วพูดง่าย เหล็กพวกอะไรสแตนเลสสมัยก่อนดีกว่าสมัยนี้เยอะ
อืม อยู่ที่เลือกซื้อด้วยแหละ แต่เดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายไงบางทีเราเลือกซื้อ
ใช่
แล้วเราโดนหลอก
เยอะ
มันมีหลอกเรานึกว่าของถูกแต่ของถูกไม่ดี
ไม่ดี
ของดีไม่ถูก
ใช่
คนบอกโอ้ยใบเบลเลอร์เลยขายถูกแต่ได้ของไม่ดีมา
เพราะเราชอบของที่ใช้แล้วแต่สภาพยังดีนะไม่
อ่า ไม่ใช่หักมานี่ <laughs> ผ่านศึกจริงนะ
ใช่ เหมือนกับเขาแบบว่า
อันนี้นี่ต้องอีกรอบสิใช่ไหมมีอีกรอบหนึ่ง
เลิก ใช่อีกกระทะหนึ่ง
โหทำทิ้งก็เต็มนี่เลยเนาะ
10 กว่าโลอ่ะ
ไหนๆทำแล้ว
ไม่น้อยก็ไม่พอ
ถุงหนึ่งก็ต้องหนึ่งชิ้นแล้วนะใช่ป่ะ
สองแล้วว่างชิ้นเดียวก็น้อยไป
สองชิ้นใช่ไหมอ่า อีกรอบหนึ่ง ทำธรรมดา ถ่ายที่อื่นก็พอรอบนี้เสร็จผมก็ตัดแล้ว แต่ว่าคนดูเจ๊อ๊อดนี่ชอบดูคุยชอบดูเจ๊อ๊อดคุย ก็เปิดคลิปไปยาวๆคุยกัน เดี๋ยวบอกก่อนตามสไตล์ เดี๋ยวเขาหาว่ามาแล้วไม่บอกว่าแล้วร้านอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนอ่ะเจ๊อ๊อด ร้านเจ๊อ๊อด
ร้านอยู่ในตลาดอยู่ในวัดอ่ะไม่ใช่ในตลาดอ่ะคือตลาดเนี้ยคือวัดอ่ะนะ
วัดจันทร์
วัดจันทราม วัดจันทรามวงเล็บ วัดกลาง ข้างล่างเขาจะเขียนว่าวัดกลางใช่ชาวบ้านก็จะเรียกวัดกลางอันนี้ลงนะกระเทียมหอมแล้วก็เอา
ชาวบ้านเรียกวัดกลาง
กระหล่ำปีลงไปทอดกันเลย
เพราะมันจะมี
แล้วก็ ถ
ช่อง
นนเทิดไทยอ่ะ เรียกว่าถนนปักหมุดมาถนนเทิดไทยตลาดพลูอ่ะ
ถนนเทิดไทยตลาดพลูไง แต่ว่าถ้าคนหมายถึงว่าตลาดพลูมันอยู่ตรงใต้สะพานลอยน่ะก่อน เราถึงก่อน
ไม่ใช่ คือเขตตลาดพลู
ใช่
อย่างเงี้ยเรียกว่าเขตตลาดพลูแต่
คนก็เลยเรียกเจ๊อ๊อดตลาดพลูไง
ใช่แต่จริงๆออสไม่ได้คนตลาดพลูออสเป็นคนนครปฐม
เล่าขานสถานที่บอกประวัติกันนิดหน่อย
ใช่ฟังสำเนียงก็น่าจะรู้แล้วไม่ใช่เด็กเทศ
ตาม เพราะว่า ช่องเราอ่ะมีคนเข้ามากด Subscribe กดติดตามเพิ่มอ่ะเดือนละประมาณ1,000 กว่าถึง 2,000 ทุกเดือน
อ๋อ
อัตราการเพิ่มอ่ะ ก็ตอนนี้เท่าไหร่ 350,000
อืม
350,000
เฉพาะที่ทำออสคนเดียวเนี้ยเหรอ
เปล่าไล่มาตั้งแต่กี่มันขึ้นมาเรื่อยๆไง
อ๋อ
บาง คือมันเป็นสถิติ เพราะว่าไม่ได้จะบอกว่า เราไม่ได้ทำคลิปเจ๊อ๊อดคนเดียวนี่ใช่ไหม
อืม
ก็เดี๋ยวมี เรื่องนั้นออกมั่งผมไปเที่ยวมั่งอะไรมั่งใช่ไหม แต่ว่าเขาก็มี FC ของแต่ละคนบางคนก็พอเจ๊อ๊อดมาถึงจะเข้ามาดู
อันนี้
บางคนก็ พอผมไปเที่ยวก็ถึงจะเข้ามาดู
อาจารย์อย่างเงี้ยอันนี้กระทะสุดท้ายไม่ต้องขึ้นเลยใส่น้ำลงไปเลย
แต่ ไม่ขึ้นเลยใส่น้ำเลย เพราะกระทะแรกมันอยู่นี่แล้ว
ใช่
ตอนนี้แหละกระบวนการตุ๋นละ ที่จริงมันก็ไม่ได้ยากเนาะแต่มันจะเสียเวลาตอน
ไม่ยาก
เอามาผัด
มาล้างมาอะไรด้วยไง
เพราะว่าเดี๋ยวก็ตุ๋นไปเรื่อยๆแต่ว่ากะหล่ำปีมันสุกง่ายไหม
มันก็ง่ายกว่า
แต่แล้วแต่ชอบ
ใช่แต่ก็ให้มันนุ่มอ่ะ
ถ้าหากว่าเราตุ๋นมากไปมันก็ขายไม่ได้ ตุ๋นแบบบางคนชอบทานเละๆนุ่มๆไปเลยอย่างเงี้ย
ก็ให้นุ่มอ่ะต้องให้นุ่มเลยอ่ะ
ต้องให้นุ่ม
นี่ก็เห็นไหมได้กระทะหนึ่งอ่ะ
หรือจะให้นุ่มกว่าที่ทางร้านก็ต้องไปตุ๋นต่อ ไม่งั้น
เอาให้อร่อยถึงจะตักขายที่ร้าน ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอาจารย์นอกจากชอบร้อนก็ไปอุ่นให้ร้อนแค่นั้นแหละ
แล้วเดี๋ยวใส่หมูล่ะ
ใส่
เดี๋ยวก็ใส่ แต่ถ้าเกิดทำเป็นเจ
หมูอันนี้คือไม่ต้องลวกแล้ววันนี้เขาบอกว่า มีเขาบอกว่าถ้าลวกแล้วความหวานมันออกหมดเราก็ล้างน้ำเกลือ
ล้างน้ำเกลือแล้ว
ใช่
ล้างแล้วใช่ไหม
ยังอาจารย์
ยังเดี๋ยวจะล้างน้ำเกลือ
ล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้มอะไรเงี้ยใช่
ด้วยน้ำกรอง แต่ตรงนี้เราก็ไม่ต้องห่วงตุ๋นมันไป กะหล่ำปลีมันหวานอยู่แล้ว
ใช่
หมูกะหล่ำปลีนี่กี่โลเนี่ยอย่าลืมถาม
10 กว่าโล
10 กว่าโล หมูกี่โล
หมู3 โล
หมู3 โลใช้ส่วน กระดูกอ่อนป่ะ
ไม่ก็กระดูกนี่แหละเขาเรียกซี่โครงซี่โครง
ซี่โครง นู่นร้านนู้นฮะหมูดีอร่อยอะไรยังไงก็ชมร้านนู้น
ซี่โครง นี่นี่นี่อย่างนี้เลยนี่เป็นอย่างนี้สวยไหม
ของสดแน่นอนนะหมูเข้ามา
ใช่ แล้วก็ใช้เกลือก่อน
นู่นน่ะเขาหั่นกันขนาดเนี้ย
เอาน้ำส้มก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวน้ำส้มมัน
อ๋อน้ำส้มด้วยเหรอ
ใส่น้ำส้มล้างให้มันไม่มันดีกว่า
ใส่ไปพร้อมกันหรือว่าสลับกัน
ไม่สลับกันล้างเป็นอย่างๆ
สลับกัน ล้างน้ำส้มแล้วก็ ค่อยมาล้างเกลือ
ใช่
มาดูอันนี้ แกก็ไม่ได้เปิดไฟแรงเนาะแกก็เบาๆไปเรื่อยๆเนาะ
เปิดได้ยังไม่เดือด
ยังไม่เดือดพอเดือดแล้วก็ต้องเบา
ใช่
อ่ะใช้น้ำส้มสายชูล้าง
ใส่น้ำส้ม
บางคนเขาล้างเกลืออย่างเดียว
ใช่แต่นี่คือ
นี่เจ๊อ๊อดยังไงอันนี้ดับคาว
ใช่เพราะเราไม่ได้ลงไปลวกนะอันนี้ไม่
ไม่ได้ลวกไม่ได้ลวกก่อนแล้วก็ล้างแบบนี้
เขาบอกความหวานมันจะได้อยู่
เพราะถ้าลวกแล้วมันไปกับน้ำลวก
ใช่เขาบอกว่ามันจะจืดหมด
ก็นั่นแหละ แต่ถ้าเมนูผัดก็ลวกได้เนาะ
ใช่ ถ้าไปทอดไปเทิดอะลวกก่อนดี
ใช่ ผมก็จะอย่างนี้แหละถ้าผมทำตุ๋นนะผมต้องอย่างเงี้ย แล้วช้อนฟองเอา
ใช่
นี่น้ำส้มนะฮะ
น้ำส้ม
นี่ ที่ตักนั่นคือน้ำกรอง
ใช่
เพราะว่าถ้าเปิดจากเครื่องกรองโดยตรงมันออสโมซิสมันช้า
นานมากเลยนะน้ำหยดทีละนิดทีละนิด
ใช่ นะของดีไง กรองไง
<laughs> สามารถดื่มได้
เครื่องครัวตอนนี้พัฒนาซื้อใหม่เยอะแยะไปหมดสเตนเลส
สเลดหมด
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเรื่อง ไม่รู้คลิปนี้ออกเราไปเที่ยวกันเสร็จหรือยังนะแต่ว่า มันเป็น meeting แรกของช่องด้วยแล้วก็ meeting ที่มีเจ๊อ๊อด
ครั้งแรกของเจ๊อ๊อด
ใช่ครั้งแรกที่เจ๊อ๊อดไปเที่ยว
ใช่
เอ้าพูดไปคนเขาไม่เชื่อเนี่ย
ใช่ อืมผมคงคิดว่าออสเป็นคนนักเที่ยวอะไรประมาณนี้
ไม่เคยไปเที่ยวไหนเลย ตั้งแต่เด็กมาเลย
ก็คือไปบ้างสมัยก่อนก็ตามพวกผู้ใหญ่ไปอะไรเงี้ยไปทะเลไปอะไรแต่มันก็นานแล้วเราก็เนาะมันก็ลืมไปแล้ว
เออ แต่ว่า พอมาประกอบอาชีพที่นี่ด้วยร้านตัวเองไม่เคยไปเลย
ภารกิจเยอะมากตอนสมัยก่อนแม่อยู่ก็ต้องดูแลแม่เนาะ
แล้วนี่ก็น้อง
เพราะแม่ต้องส่งเสียแม่แม่แม่แก่แล้วเงี้ย
อืม
แม่ไม่ได้ แต่จริงๆตอนเด็กอ่ะออสก็มาช่วยแม่อยู่แล้ว
อืม
แต่พอแม่แก่ตัวแล้วแม่มาไม่ไหวออสก็ต้องส่งเสียเป็นการดูแลอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็รับช่วง ก็เลยยาวมา
ซื้ออาหารซื้ออะไรไปอย่างนี้
แล้วก็มามีน้องอีก
แล้วตอนหลังนี่ก็มาพี่น้องชีวิตก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
อืม
คนเขาถามว่าเจ๊อ๊อด น่าจะไปอยู่ร้านทอง
อืม ใช่
ใช่น่าจะ
ทรง ทรงซ้อร้านทอง
ใช่ แต่ไม่เอาหรอก
เดินไปนี่อันเนี้ย <laughs> เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ร้านทองทรง
<laughs>
ผิวพรรณรูปร่าง
ใช่ อันนี้ล้างแล้วก็ใส่เกลือต่อ
อันนี้จะล้างเกลือต่อ ดังนั้นเป็นมากกว่า10 ปีไหมที่ไม่ได้ไปเที่ยว
เกิน
เกิน
เกินเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆติดตามนะเดี๋ยวผมจะถ่ายทำคลิป ความตื่นตาตื่นใจของเจ๊อ๊อดที่ได้ออกไปเที่ยว
<laughs>
กี่สิบปีมาแล้วที่ไม่ได้หยุดร้าน
แต่ก็ถ้าป่วยถ้าอะไรก็หยุดก็คือหยุดก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วใช่
อยู่ หมายถึงว่าหยุดเที่ยวอ่ะ
ไม่เลยไม่มี
ไม่มีเลย มากกว่า20 ปี
ใช่
ครั้งนี้แหละเจ๊อ๊อดจะหยุด 2 วัน
นอกจาก เทศกาลตรุษจีนปีใหม่ไปไหว้พระอย่างนั้นโอเคใช่
แล้วก็นอนพักอยู่บ้าน แต่ว่าก็เลยไม่รู้เลยว่าเออมันอยู่ที่ไหนที่เที่ยวรีสอร์ทมันเป็นยังไง
ใช่ ไม่รู้จักด้วยไม่เคยไปด้วยรีสอร์ทแบบนี้
ก็ดูแต่ YouTube
ก็ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์อะไรยิ่งไม่เคยดูเลยนะ
<laughs> ดูแต่ผมพาไปเที่ยว
<laughs> ดูแต่อาจารย์บ้างคลิปอาจารย์บ้างไปไหนไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ก็เดี๋ยวคอยดูตัวเองนะว่า2 วันที่ไปเนี่ยเจ๊อ๊อดจะตื่นตาตื่นใจแบบไหนไปเที่ยว
อันนี้นี่สะอาดแล้วเป็นงี้เลย
ขาวเลย
ใช่
ลง
คือไม่เราไม่ได้ลวกเราก็ไม่ต้องล้างสักสองอย่างเลย
ครับ
แต่ถ้าลวกเราก็ล้างเกลืออย่างเดียว
เพราะฉะนั้นเราจะไปกัน เดือนนี้แหละเดือนมีนา
ไว้
วัน พฤหัสที่
20
20 และศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 นะ
เดินทางวันพฤหัสที่
20
20แล้วก็ไปอยู่สักวันหนึ่งค้างสักคืนหนึ่งแล้ววันศุกร์แล้วเราค่อยว่ากันว่าจะกลับตอนไหนเนาะ
วันรุ่งไปไหว้พระ ก็กลับวันศุกร์ก็แหละ
กลับวันศุกร์แต่ตอนไหนเนี่ย
เจ๊อ๊อดก็จะอยากจะมาขายของต่อแล้ว
ไม่หรอกอ๋อคือหยุดแล้วก็ชิวๆแล้วไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรแล้ว
ก็พักผ่อนนานๆพักผ่อนที
ไม่ใช่ว่าแหมรีบไปรีบกลับแล้วคนที่คนอื่นเขาเราไม่ใช่เป็นตัวถ่วงอะไรประมาณนี้ไม่เขาจะไม่อย่างนั้นนะ
อ่า อ่า ลูกค้ามาแล้ว
อะไรกันคะ ไม่ใช่เต้าเจี้ยวอะค่ะปลาอินทรีหล่นนะคะ
หล่นได้ขายละ แล้วเราก็ใส่เห็ดหอมด้วย
ใส่
นี่ มาดูเนี่ยเห็ดหอม
แช่น้ำก่อน
เจ๊อ๊อดไซส์ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ แช่น้ำแล้วก็หั่น
ใช้เห็ดใช้ของดี
ใช่ อาจารย์ ก็แช่น้ำล้างแล้วก็แช่น้ำแล้วก็มาหั่น
แค่เป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
นานตั้งแต่มาเลยอ่ะ ลูกค้ามาตาม
200
พอดีนะ
พอดีลุงมีแต่แบงค์พันกัน
โอ้โหเศรษฐีนะอุ้ยลูก เจอเพื่อนฝูงมีตังนะ จ้ะ ได้เพิ่งมาใหม่ๆเลยอร่อยด้วย นี่ไข่มุกสวยมากเลยนะเนี่ยวันเนี้ย ไม่เคยสวยขนาดนี้60กระดูก
คิดว่ากี่โมงหมด
ไม่แน่ใจ
<laughs> นี่ทำตอนตี 4:30
พอจะเสร็จก็นู่นเนี่ยนานอาจารย์
กว่าจะเสร็จตี 5เนาะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเริ่มตักได้ แต่ผมคงเอาไปตุ๋นต่อแหละ
ใช่อาจารย์จะรอได้ไง
ผม เปล่าผมชอบเปื่อยกว่าปกติ
อ๋อ ชุด
อันนี้คือชุดใส่บาตร
ใช่เป็นชุดอย่างนี้เลย40 บาท
นี่ 40 บาท
แต่ละ ใช่แต่ถ้าเป็นพะแนงหมูก็จะ50มันแล้วแต่ ดูว่าเราอะไร
เตรียมชุดใส่บาตรให้เขา
ใช่
หล่นก็หาผักเอาเองนะครับเพื่อนๆ
ใช่ แต่หลอนปลาอินทรีหอมนะ เยอะนะจานนะ
ใช่เยอะเลย
แต่งซีอิ๊วดำไปหน่อย
สร้างสีสัน
พูดถึงตัวเองเป็นคนนัดนะอย่างนี้ใช้ไม่ได้ ก็ต้องรู้ว่าตัวเองว่างเมื่อไหร่ <laughs> ไม่ใช่ว่า เอาตัวเองสะดวกคนเดียว
อะไรนะเกากี้เหรอ
ใช่
เกากี้ด้วย สมุนไพรจีน
จะต้องใส่ที่หลังนะเนี่ย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ยกเป็นกะลอนเลยนี่
อืมใช่ ขาดไม่ได้หรอกสองอย่างนี้
จะหอมนะเนี่ย ใช่อันนี้หอมนะ
สูตรอะไรเขาเขียนว่าอะไรอันนั้น
อะไรอ่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวถั่วเหลืองภูเขาทอง
อ๋อ
ก็แล้วแต่ยี่ห้อไหนใครชอบนะ บางบ้านก็ชอบใช้ไม่เหมือนกันไงนะ เนี่ยไม่ได้ใส่เยอะหรอกนะไอ้พวก ผงชูรสใช้มียี่ห้อหมดที่ร้าน
บางคนเดี๋ยวนี้มันก็มี
กลัว
ซีอิ๊วขาวหรืออะไรที่มันเป็นสูตรดั้งเดิมอ่ะนกกระเรียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
บางคนเขาก็
คนถามว่าใส่น้ำตาลไหมใส่ผงชูรสไหมบอกทำขายต้องใส่แน่นอน
ใช่ หอมขึ้นมาแล้วล่ะ
นะ มีกะหล่ำปีตุ๋น มีหลนปลาอินทรีแล้วก็ผัดวุ้นเส้นกับชะอมผัดวุ้นเส้นชะอม เนี่ยเราก็ไปล้างน้ำหน่อย
ต้องล้างก่อน
ใช่ ตึ๊ดติด แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรดีคะ
ถามก่อนวันนี้มีกับข้าวอะไรบ้าง
อันนี้มีกะหล่ำปีตุ๋น
ต้มกะหล่ำ
ใช่
อ่าลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ
ผัด ชะอมวุ้นเส้นแล้วก็ปลาอินทรีหลน
ปลาอินทรีหลนนะโทรบอกเขาก่อน
ใช่ จ้ะ มาไกลไหม
<laughs>
เขาบอกต้องมาแต่เช้าร้านนี้ขายดี
ก็พอได้นะ
ไม่รู้เขาบอกผม
จ้ะ ก็กว่าจะเสร็จกันว่า6
พี่เขาบอก
โมงเลย
พี่เขาบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาไม่เคยมาออกเช้าอย่างนี้ใช่ไหม
แตงโมยังไม่ได้ชั่ง
ต้องมาเพราะว่าร้านนี้แหละ
มาผมจะตื่นตี 5
<laughs> อ่า
ไกลเหรอ
บ้านผมอยู่บางบอนอ่ะ
อ๋อ
แล้วนี่มันตีสี่
ห้ามพลาดนะ
ไม่พลาดสอง
แล้วนี่ตี 4:30พี่มาถึงก็แปลว่าออกมั้งแต่ที่
จ้ะ
ก็รับปากเขาแล้ว
<laughs> รับปากเขาแล้ว
ใช่ใช่
อาชีพอย่างเราถ้ารับปากเขาแล้วอย่าให้เสีย
ไม่ได้เดี๋ยวเสีย
ใช่ เพราะเขาบอกว่าร้านนี้ต้องมาแต่เช้า
ใช่
สายหมด
เหมือนอย่างพี่ตั้งใจจะกินนะฟังเขาพูดว่าของนี้ขายดีมันไลฟ์สด
120 170กา
อ่า
ตั้งใจจะกินพอมาถึง
40 210
ถูกต้อง
ไอ้น้องตื่นมาไม่ทัน
จำด้วย
ถูกต้อง
เอาไปไว้กี่วัน อย่าไปไว้นาน
คำยืนยันของลูกค้าตัวจริง
เพราะมันสุกแล้ว กินเลย
วันนี้คุณตั๊กผิดหวังแล้ว เพราะว่าคุณตั๊กบอกยังไงต้องมีปลาสลิดปลาช่อนไป
<laughs> ใช่ ไม่สวยใช่
ไม่เป็นไรแต่วันนี้มีหลน
ของไม่สวยเอามาทอดแล้วขายยากด้วยนะจาน
อ่ะ เนี่ยตอนนี้ก็รอ อันนี้ปรุงได้ที่ก็รออย่างเดียว อ๋อแต่ยังไม่ใส่อันนี้อย่าลืม
ไม่ลืมไอ้นั้นใส่ เร็วแล้วมันบานเลยอ่ะ
อ๋อต้องใส่
ใช่ใช่
ใกล้สุก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานเกินไป
ใกล้ปิดไฟใช่มันจะบาน
พูดถึงเกากี้นะฮะ
จานอันนี้สองนะ แต่นี่ รอหมูมันจะเหนียวอ่ะไม่ได้ต้มหมูไว้ก่อนด้วย
สวยงามหอมฟุ้ง
แล้วเราคนตรง
ตอนนี้รอหมูเปื่อยหน่อยฮะ
ด้วยไง เดี๋ยวสีสันจะสวยกันนี้เดี๋ยวใส่นู่น
เดี๋ยวใส่เกากี้
แล้วปกติมีแกงไหม
มี
แกงอะไรส่วนใหญ่ครับ
คนติงตอง มันไม่ยังไม่เค็มไม่หวานไม่เค็ม
เพิ่มเลยครับ
ใส่
เกลือหน่อย
ซีอิ๊วหน่อยใส่
ใส่เกลือแล้วดี
ใช่ใส่เกลือแล้วรสดี
จะใส่ ปรุงอะไรก็ตามถ้ามีเกลือด้วยมันของมันเสียยากเนาะ
มันจะเข้ม
เข้มแล้วก็มีประโยชน์
ว่าไงคะคุณหนู
วันนี้กินอะไรไม่ได้เลย
กินไม่ได้เลยเหรอ
ต้องไปเจาะ
เจาะเลือดเหรอ
เลือดชั่วออก
เลือดชั่ว
อ๋อหาหมอ
ไม่งั้นเขากินทุกวัน
เตรียมไปหาหมอ ซื้อไปรอไว้ก็ได้เดี๋ยวเจาะเลือดแล้วค่อยทาน
<laughs> นี่ขอทานตรงนี้เลยใส่จานตรงนี้เลยเจ้าเนี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่เคยออกคลิปเคยออกคลิป
ง่ายไง
เคยยืนชิมอะไรนะ ขาหมู ผัด
เรา
ลงครับนี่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 สร้างสีสัน
โอ้ยพี่ก็ไขมันเยอะ พี่อยากช่วยแต่ไขมันเยอะมาก
อะไรอะไร ผมเอาถุงหนึ่งผมเอาถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่ง
เลย
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ ช่วยถุงหนึ่ง
ของทอดอะชอบมากนะแต่ต้องเลี่ยงแล้วตอนนี้ ไขมันเร็วดิเยอะไขมันมันก็ไม่หอมแต่มันก็หวานแล้ว
ดูว่า ทานได้วันไหนเนาะดูจากกลิ่นเนาะ
ใช่
ฝึกดมกลิ่น
อืม
อันนี้เป็นไงกินได้เลยป่ะ
ไว้พวกนี้ยิ่งหวานนะเนี่ย
เออ
หอมเตะจมูกเลยนะเนี่ย
มันกินพรุ่งนี้กินพรุ่งนี้
เนี่ยอันเนี้ยสามารถส่งต่างจังหวัดได้ถ้าคนสนใจคือไม่เสียหาย
ใช่ใช่ อย่างอื่นเจ๊อ๊อดขอไม่ส่งเนาะ
แต่ ยัง ใช่อย่างอื่นอย่าสั่งคือรู้ว่าอยากได้แต่แบบ มีบทเรียนมาแล้วเนี่ยลูกค้าเขาก็
ใช่
ดีแต่เราก็เกรงใจเพราะเขาเสียเงินแล้วเขาไม่ได้ของ
อืม
ไปส่งไอ้อะไรอะ บริษัทอะไรลืมไปแล้ว
เออเออเออช่างเหอะช่างเหอะ
นั่นแหละ
<laughs>
โอ้ยส่งไปรษณีย์ดีที่สุดนี่พูดจริง
ใช่
ปลอดภัยที่สุด เข็ดเลย โอเคเลยอาจารย์
เป็นไงพอดีได้ที่
เอาดีละเติมเกลือไปแล้วโอเคเลย
สีสันก็สวยงาม น่ากิน นี่เดี๋ยวผมขอตักก่อนนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่ามัน เจ๊อ๊อดเขาก็ตุ๋นอย่างเงี้ยขายในกระทะอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมกลับบ้านผมไปตุ๋นต่อผมเอาขอ2ถุงเลยของโปรด ตุ๋นต่อนะแล้วกิน ร้อนๆกลับไปเกิดฝนตกปุ๊บนะนั่งฟินเลย ฝนตกซด
ร้อนมากร้อนมาก
<laughs> ร้อน แล้วก็อย่าลืมใครมีกระทะใบใหญ่นะใช้แล้วยิ่งดี แต่ต้องไม่แตกไม่หักนะ
มาขายต่อ <laughs>
ไม่รั่วนะเจ๊อ๊อดเขาจะซื้อต่อ เขาไม่ชอบของใหม่เขาชอบของลายคราม แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวจะว่า เบอร์โทรซื้อของก็เบอร์นี้ครับ สั่งกับข้าวโทรมานะอย่าไปบอกในไลน์กลุ่มนะ
ไม่ได้อ่านหรอกเช้าขึ้นมา
บอกในไลน์กลุ่มมันก็เลื่อนไปเรื่อยอ่ะไม่เห็น
ใช่ ก็ที่เห็นที่เป็นอยู่นี่แหละจะมีเวลาที่ไหนไปอ่าน่
เนาะ ใช
เฮ้ย ร้อนจัง
แล้วก็ใครจะตามไป meeting แรกของเจ๊อ๊อดก็ 20 21 นะมีนา
เชิญทุกคนเลย
วันพฤหัสวันศุกร์
อาจารย์ร้อนจังเลย มันโมโหด้วยไง
มันโมโหใหญ่แล้ว
มันเดือดโมโห
งั้นก็ เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณเจ๊อ๊อดนะลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ